ทำไมไม่ละหมาด ทำไมเจ้าไม่ละหมาด มีอะไรกับอัลลอฮ์เหรอ อัลลอฮ์บกพร่องกับเราเหรอ สร้างมาทั้งที ไม่ได้สร้างมาเป็นควายนะครับ สร้างมาเป็นมนุษย์มีเกียรติ สติปัญญาสมบูรณ์อวัยวะสมบูรณ์ มีกินมีอยู่ มีเสื้อผ้ามีอาหารมีรายได้ ให้มาโดยตลอดขออะไรมาก็ให้มาโดยตลอด เจ้ามีอะไรกับอัลลอฮ์หรือทำไมไม่ละหมาด อัลลอฮ์มาทำอะไรกับเจ้า อัลลอฮ์มีอะไรกับเราถึงเราจะปฏิเสธ แต่สมมติฐานนะครับ ให้เราคิดบ้าง คนที่ไม่ละหมาดนี่ให้คิดบ้างถ้าเป็นอัลลอฮ์นะ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ให้ เป็นผู้ประทาน และเจอแบบเนี้ย4 ใน 5ของมนุษยชาติเนี่ยเป็นผู้ปฏิเสธ และอีกหนึ่งส่วนนี่นะครับที่เป็นมุสลิมมานะมีกี่คนนะละหมาด ถ้าเป็นพระเจ้านี่ จะมองบ่าวของพระองค์ยังไงอ่ะ สร้างมาทั้งทีให้เคารพสักการะต่ออัลลอฮ์ ก็ไม่แปลกครับ หลังจากที่อัลลอฮ์ส่งบรรดานบีและรอซูลแล้ว100,000หลายหมื่นท่าน จนถึงท่านนบีคัมภีร์ประทานลงมาไม่รู้กี่เล่มแล้ว กุรอานอัลลอฮ์ก็มีสิทธิ์ที่จะพูดกุติลัลอินซานุมาอักฟะระ มนุษย์เนี่ยขอให้ตายขอให้หายนะเสียที มันช่างปฏิเสธเสียนี่กระไร ใช่สิครับ พอมาโดยตลอดนี่มนุษย์มาโดยตลอดนี่มีแต่ปฏิเสธปฏิเสธอัลลอฮ์มีแต่ให้มีแต่ให้ และมนุษย์มีแต่ปฏิเสธ ช่างปฏิเสธเสียนี่กระไรมาอักฟะระ มินอัยชัยอินคอละกะ ปฏิเสธทำไม มินนุตฟะตินคอละกะฮูฟะกัดดะระสร้างมาจากน้ำอสุจิแค่เนี้ย มาจากไหน ออกมาจากช่องคลอด แล้วพออัลลอฮ์บอกว่ากราบนิดนึงสิกราบนิดนึงถ่อมตนนิดนึง ใหญ่โตอลังการเหลือเกินกับใครอ่ะกับพระเจ้าเหรอทำไมอ่ะมีอะไรกับอัลลอฮ์เหรอ มีอะไรอ่ะ บางทีเดินในซอยนี่นะครับ ใครติดยานักเลงเป็นเจ้าพ่ออะไรก็ไม่รู้มีอะไรเหรอเปล่าครับพี่เปล่าครับพี่ แต่อัลลอฮ์ไม่เคยพูดกับมนุษย์แบบนี้ แต่ที่เราจะรู้สึกนิดนึงนะครับว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นี่เคยคิดไหมอัลลอฮ์มองคนที่ไม่ละหมาดนี่ มองยังไงอ่ะ ก็อย่าแปลกใจสิครับ ที่ศาสนามองว่าคนที่ไม่ละหมาดนั้นน่ะเสมือนปฏิเสธอัลลอฮ์ อัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุมุสศอลาฟะมันตะรกะฮาฟะกัดกะฟร ข้อแตกต่างระหว่างเรากับมุชริกีน ผู้ปฏิเสธกับผู้ศรัทธานี่ข้อแตกต่างคืออะไรอัสศอลา ศอลา ใครทิ้งละหมาดนี่กัดกะฟร โดยแน่นอน ได้ปฏิเสธแล้ว ก็ไม่แปลกเหมือนกันนะครับว่านบีก่อนเสียชีวิตนะ ไม่ได้บอกกับเราดูแลกาบะให้ดีนะ ดูแลกูโบของฉันให้ดีนะ ดูแลทรัพยากรดูน้ำมันดูลูกหลานให้ดีนะเปล่าเลยนบีก่อนตายนี่ว่าไงอัสศอลาตุอัสศอลาวิญญาณกำลังออกอัสศอลาตุอัสศอลา คือนบีฝากไว้สิไอ้คนที่ว่าอ้างว่ารักนบีเหลือเกินน่ะ แต่ที่จะมาละหมาดนี่เรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ยทำเฉยนบีฝากไว้อะนบีฝากไว้อะ เราฝากกับลูกหลานนะอย่ากินหมูอย่ากินหมา แต่ไม่เคยฝากไว้ละหมาดนี่อย่าทิ้งนะให้ตายแต่อย่าทิ้งละหมาดให้ตายเลยนะแต่อย่าทิ้งละหมาด วะอินนะมินฮาละมายะฮบิตุมินคอชยะติลลาห์ก้อนหินบางก้อนเนี่ยที่ตกลงมาจากภูเขานี่ตกมานี่เพราะกลัวอัลลอฮ์ ก้อนหินนี่มันกลัวอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าแต่หัวใจมนุษย์บางคนนี่กระด้างแข็งกระด้างกว่าก้อนหิน ใช่ไม่ใช่คนที่ไม่ละหมาดเคยก้มศีรษะให้มนุษย์กี่คนมาแล้ว อย่าว่ามนุษย์นะครับเคยกราบไหว้สตังเคยกราบไหว้ความใคร่เคยกราบไหว้ชะฮวาเคยกราบไหว้นัฟสูอารมณ์ไฟต่ำ กี่มาน้อยแล้ว แต่เพื่อกราบไหว้ตุฮันผู้สร้าง อัลลอฮ์ผู้อภิบาลผู้ให้ริสกีให้กินให้อยู่ให้มีสุขภาพให้มีความสุขให้สามีให้ภรรยาให้ลูกให้บ้านให้รถให้น้ำ ไม่ว่าง โอ้อัลลอฮ์ พระองค์สร้างมาให้มีชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยแต่ผมไม่ว่าง โอ้อัลลอฮ์อย่าว่าฉันเลยฉันไม่ว่างหรอก ฉันมีงานสำคัญกว่าอัลลอฮ์ งั้นน่ะ นั่นคือคำตอบที่จะนำไปตอบอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เหรอ ถ้าอัลลอฮ์บอกว่าสร้างมาแล้วทั้งทีให้ชีวิตทั้งชีวิตนี่ทำไมไม่ละหมาดอัลลอฮ์ ข้าพเจ้าไม่ว่าง ไปตอบสิครับ ทำไมอะครับพี่น้อง มีอะไรอะ ที่ทำให้เราไม่พอใจอัลลอฮ์กูไม่ละหมาดทำไมอะ มีอะไรกับอัลลอฮ์ล่ะ ถามว่าเราในโลกนี้เนี่ยที่เครียดที่วิกฤตที่มีปัญหาทางจิตใจนี่เราก็จะต้องมีบุคคลที่ต้องไประบายความทุกข์ไประบายความรู้สึกกับเขาบ้างถึงรู้สึกโล่งอกโล่งใจหน่อย คุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่คุยกับเพื่อนพี่น้องคุยกับอาจารย์ นิสัยอะไรที่คนระบายกับมนุษย์ แล้วมีความสุข แต่ระหว่างเขากับพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์เลยนี่คืออันตรายร้ายแรง ปัญหายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ของคนที่ไม่ละหมาดไม่รู้ว่าที่ไประบายความทุกข์ที่ไปบ่นกับคนโน้นคนนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องครับช่วยไม่ได้ครับ โทรมาหาอาจารย์มาบ่นทั้งคืนอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้ อาจารย์ได้แต่อดทนนะอดทนนะอยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับรอซูลนะจะช่วยไม่ได้ พ่อแม่ก็ช่วยไม่ได้ แต่หารู้ไหมสุญูดกราบไหว้ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานาทีเดียว ให้น้ำตาหยดไปสักหยดเดียว หยดเดียว อัลลอฮ์รู้แล้วพี่น้องอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต พระเจ้าของเรานี่รู้แล้ว ว่าบ่าวของพระองค์นี่มีความทุกข์ และบ่าวของพระองค์นี่มากราบมาสุญูดต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะปล่อยไหม อัลลอฮ์จะไม่ปล่อย แต่เราต้องแสดงว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์หรือเปล่า ทำความชั่วมาเท่าไรเนี่ยไปทำซินาไปกินเหล้าไปติดยาทำอะไรนี่มาหาอาจารย์ดิจะให้อภัยได้ไหม อาจารย์จะลบล้างความผิดได้ไหม แต่ลองไปหาอัลลอฮ์สิครับทำบาปทั้งชีวิต ขอต่ออัลลอฮ์ครั้งเดียว อัลลอฮ์ให้อภัยหมดเลย มีอะไรกับอัลลอฮ์ครับได้ไม่ละหมาด